ทุกคนพนมมือ จับหนึ่งจับหนึ่ง ดึงมาดึงดึง ครับมาพร้อมแล้วทุกคนตั้งใจไหว้พระบูชาพระนะครับแล้วก็สมาทานวิยศีลนะครับ ผมขออนุญาตเป็นผู้นำนะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ว่าตามดังๆเลยลูก
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ดังๆเลยลูก
สังฆังนามามิ ต่อไปรัตนาศีลพร้อมกันครับ
เอาพร้อมกันเลยค่ะ
มายังพัน
ดังๆเลยลูก
วิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ